เสียงแหว่งหรือเปล่า
เออ
นางเอกสาวเสียงไหล
คู่จิ้นอุ้ย
ลบก่อน
นะไป
คู่จิ้นเติ้ลหมูหวาน
ไม่อยากกินมัน เฮ้ยพี่ชื่ออะไรนะหนูลืม
ภัทรนรินทร์
แล้วบอลล่ะจะต้องให้บอกคู่จิ้นปะ
ภัทรนรินทร์
จะต้องให้แม่พูดไหมคู่จิ้นบอล
ภาษาอังกฤษเหรอ
ภาษาไทย
คืออะไร มันเพิ่งไลฟ์ดีอีนี่ตัวแม่โหนสลิงนะตำนานบูธขาวโหนสลิงเหรอ นี่ตำนานบูธขาวโหนสลิงนะจ๊ะ เออ ได้เลย
เพื่อนนี้เน้นแกงเพื่อนนี้เน้นหมู
อืม เพื่อ
มันไม่ใช่แตงค่ะ
แตง
มันเป็นบวบ
แตงเหี้ย
เอา
จะชอบ
บวบ มันคือผัดบวบ
มันคือบวบ อันนี้แชร์แล้วใช่ไหม
สวัสดีครับ ยัง
จะชอบเด็กๆใสๆ
กดแล้วเหรอ
หรือจะชอบดิบๆเถื่อนๆ ถ้าเจอเลือกมีหลากหลาย
กินข้าวหรือยัง
หรือจะชอบแบบเกินๆก็มี
มากินข้าวกินยาเดี๋ยวนี้เลย
เกิน ล้นก็มี
อะไรนะ
โอ้
เอเนจีล้น
อันนี้ยิ่งล้นเลยแหละ
เกิน อันนี้ดาวรุ่งนะคะ
อันนี้ขาดค่ะ
ดาวอู้ขาดแบบแรงมาก
Energy ไม่ถึง
ไม่ ไม่ได้สติขาดนะกางเกงขาด
น้องปลายดาวรุ่งนะคะ
นางเอกสาวเสียงหายน้องปาย
สวัสดีครับ
เอออะไรนะเติ้ลนังเอกนะ
นางเอกสาวขาห้าน
น้องปลายวิ ภาพร
นางเอก ปายนี่มาพร
ใช่เยอะมาก
เออ
อะไรนะ
นางเอกสาวเสียงหาย
เธอพูด
เออ
นางเอกปายนิพาพร
ผิด
นิพาพรมาซาน
เริ่มต้อง
ใช่ไหม
เราพูดผิด
นภาพร
นภาพร
ก็ไปกินในห้องดิ มียาไหมล่ะ
เบาๆนะห้ามตีกันนะทะเลาะวิวาทห้าแสนนั่นนะเขาติดป้ายแล้วนะ
โอ้
ห้ามทะเลาะวิวาทนะ
เลยห้ามตีกันนะ
มียากินไหม
จริง
เพื่อนไปเอาขนมไหม
ล้วนเอาขนมไม่มีจาน
นี่อาจารย์
ใช่ไหม
ใช้แต่น้องเติ้ลไง
ไงง่าย
ใช่
ใจแต่น้องดีม
ขนาดทาครีมกันแดด
รอบที่แล้วก็ไปเอาให้เนาะ
นิ่มนิ่มนิ่ม
สามเวลาเลยนะ
เอาไปเถอะ
เขาไม่เป็นเลยนะเขาหน้าใสเลยนะมีแต่คนทักเขาเขาเจอทั้งหมด
โน้ยไปเอาน้ำ
ก็ลองพื้นไง
ไม่ได้ทารองพื้นค่ะทาแต่เซรั่มกันนิเย่แล้วก็ทาแป้งพับค่ะ รองพื้นจะอาจทำไมสิวก็ขึ้นมาสิ
นี่ไง
นี่ทาแป้งพับ
มันหลุดเนาะเป็น
มันหลุดเลยนี่ทาแป้งพับ
ก็คือแป้งพับไง
รองเออก็ไม่ได้รองพื้นไงรองพื้นมันจะหนากว่านี้ค่ะรองพื้นมันจะโป๊ะกว่านี้ค่ะ ทากันแดดก็ไม่อยู่หรอกค่ะแดดแบบนี้ค่ะหล่อนไม่ได้ทาแป้ง
เราแชร์กันนะครับ
อร่อยไหมคะ
เราแชร์
เอง
เติ้ลป้อนพี่หน่อยดี
พื้นอันไหน
ไม่เก็บแล้ว
เติ้ลป้อนพี่หน่อย
เอาเนี่ยเร็วๆ
ปายนี่มันกันซีนดิไม่อีเนี่ยเดี๋ยวกันซีน
ยิงอันนี้หนูป้อนอุตส่าห์ป้อนนะเนี่ยอ้าว
โอ้โปะมัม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 
เออ
อืมอืม
แค่เนี้ย
อืม
น้องเติ้ล
โอ้ หอมหอม
เฮ้ยดีเริ่ม น้องเติ้ลต่อไปไม่ต้องเต้นแล้วนะ
ไม่ชอบกินขนมมันเนี่ย
ทำไมครับ
แค่ไปยกกระเป๋าข้าวสารแค่นั้นเองแล้วก็นอนอยู่บ้านเฉยๆพี่หนึ่งบอก
ให้เดือนเท่าไหร่พูดเลย
ไม่วันละแสน
โอเคเลย
พี่หนึ่งพี่หนึ่ง
เดือนเท่าไหร่
ดู
ให้เดือนเท่าไหร่พูด
แล้วมันร้อนอ่ะ
เดือนละหมื่นห้า
เฮ้ยร้อนอ่ะ
มาร้อนปิดเครื่องนี้
มันไปแล้ว อะไรปกติเขาจับคุณไม่เคยร้อนแบบนี้นะ
อากาศมันร้อน
ดูอากาศสภาพดูดูสภาพที่นี่ด้วย
อากาศ นับวันยิ่งร้อนขึ้นร้อนขึ้น
ตอบตรงนรก
นี่ขนาดเราไม่ลงข้างล่างเนี่ย
ใช่ หิวน้ำมากครับตอนนี้
มันข้นร้อนเหรอเลยเหรอ
ไม่ชอบกิน
อืมส้มตำอร่อยอยู่นะเนี่ย
อืมวันนี้ส้มตำอร่อยมาก
เนาะ เกือบจะหลุดเปรี้ยวแล้วด้วยนะแต่ยังดึงไว้ได้อยู่
จีรศักดิ์ สวัสดีครับ
เกือบจะหลุดแต่กลับมาได้ เพิ่ม
เกือบจะได้แต่กลับมาหลุด
อะไรวะ
แม่ อีกไหมอีกไหม เอาอีกไหม
มันต้องตอนเย็น
แม่ตอนนี้ก็เราเราไม่ได้ไปนู่น
มันร้อน
ทำอะไรกัน
ร้องเพลง
ร้องด้วย ร้องด้วยได้ไหม
คนโอนให้มันละห้าหกร้อยบาทเขาร้องเต้นกับมันอ่ะ มันจะไม่เลี้ยงหนม่เขาเลย
แม
เดี๋ยวไลฟ์ด้วย
มันกดกระดกคนละครึ่งยังไม่แบ่งเขาเลยเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่าลำโพงค่าไมค์ค่า power bank เขาอีก
เดี๋ยวฟังก่อนนะฟังก่อน
ไม่ไรละ
ตอน ตอนเย็นได้ไปไหมได้ไปไหมชวนไปไปไหม
พี่ปานมีแฟนคลับแบบนี้ได้เปรียบนะ
ไปไหนจ๊ะ
มันขึ้นมุมนั้นมาก่อน แม่จะโค้ดให้มันเยอะนะ
ดีครับ
วันนั้นได้ตั้งสองพันกว่าบาท พันที่เราเล่นมันเล่นเลย
อ่า
ต้นน้ำมีคนหนึ่งต้นน้ำต้นน้ำ
สวัสดีพี่ป๊อปครับ
สวัสดีค่ะ
แต่แฟนไม่มานี่
มีเรื่อง
อยู่บ้านพักนั่นนี่
อ่ะฝากไปเท่าไหร่
ออกแล้ว
ใคร
ก็ก็นางออกจากกลุ่มไปแล้ว พี่ผี
ใคร
โกหกหรือเปล่า
พีทอะ
พีทอะนะ ใช่เหรอ
เอาเพราะอะไรอ่ะ
ออกแล้วเหรอ
ลงเลยเหรอ
ก็ออกจากกลุ่ม
ไม่ใช่ละ
อยู่ๆก็ออกจากกลุ่ม กลุ่มเจ็ดบีอ่ะก็แปลว่าคือนางออกลาไป
อื
ก็เท่ากับนางออกถ้า
ม
เห็น
นางลานางจะออกจากกลุ่มเต้นทัน
เห็นเห็นบอกลากลับบ้าน
ไม่ถ้าลากลับบ้านแล้วนางจะออกจากกลุ่มกลุ่มเต้นเจ็ดบีไปแล้ว
ใช่
เข้าใจปะ
นี่
ก็พูดคนอ่ะพูดกันเบาๆอยู่ข้างนั้น แรง
ไม่ก็อาจจะเป็นอะไรก็ได้ introvert ก็ได้
มาเจียงใหม่มาได้บอกตัวเนอร์จะไปพอโอเคครับได้เลย
ไม่อยากวุ่นวายอะไรมันเนาะ มันลักกี้อ่ะมันไม่อยู่สักกลุ่มมันเนาะมันไม่อยากรับ
เรื่อง
ได้จ้ะ
รู้เอาง่ายๆลักกี้อ่ะ ควรจะเพราะจิต ขนาดบอกว่าที่อย่างน้อยกูคุมหัวตัวเอกปีมึงต้องอยู่นะไม่แม่งไม่อยู่เลย
นี่จะรู้ข่าวสารอะไรได้ไง
ก็อีพีด้ารายงานตลอดเลย
อ๋อ
ที่ใส่เสื้อดำนะที่ใส่เสื้อที่ดำตัวรายงานให้มัน เออแต่คนนี้มันอยู่จริงเนาะไม่ introvert ไม่อยากแบบ
ไม่อยากสูสี
ไม่ไม่อยากมาฟังข่าวสารว่าใครจะต้องอะไรไปดูผีกันไหมเวลาท้าผีกันไหมอะไรเงี้ย อืม มันมีอยู่จริง อย่างนี้เรียกว่าโลกส่วนตัวสูงได้ไหม นั่งเข้าไปมาเลย
อืม
ทำงานหกตุลาก็เดินเกี่ยวไปบ้านค่าตัวเธอ
ไป
น่าจะบ่ายสองครับ
อืมเอาต่อ
เวลาเดิมมาแหละ
น่าจะเวลาเดิม
แล้วเมย์ก็ต้องมานอนด้วยไง สี่มัน อ๋อ อืม ตอนรอตาย
แน่
คุณครูมา
อืม มันไม่ได้ยินหรอก ตอนนี้
อย่าดันนานครับมันอยู่กับเธอเนาะในปากก็มี
อยู่ข้าว
ข้าวก็ตั้งเยอะแล้วก็กินขนมไปเข้าไปอีก
ครับ
ข้าวก็ตั้งเยอะกินขนมเข้าไปอีก
ดีบ้านเกิดไหนอ่ะ
ข้าวก็เยอะกินขนม
น่าน
บ้านเกิดไหนอ่ะ
น่าน
อย่าดันทุลัง
น่านเหรอ
อ้าวแล้วนั่งรถมาไงอ่ะ
อืม น่านที่เที่ยวเยอะนะ
รถทัวร์
ต้องยืมตู้เนาะกี่ชั่วโมงอ่ะ
จ่ายอยู่นะครึ่งวัน
ไม่เจ็บตูดหรอ
สองวันอ่ะ
เนาะบ้ามึงจะบ้านั่งสองวันดอก
มันไปเที่ยวด้วย
ต่อจากน่านมาลงกรุงเทพ
ต่อสองวันจริงเข้ากรุงเทพอีกถ้ารถหมดอ่ะ
แล้วก็
มันไปเที่ยวมันไม่ได้นี่หมายถึงนั่ง
มา
ไม่ถ้ามันมาลงแพร่ก็แป๊บเดียว
ปกติอ่ะ อืม
วันเดียวแต่นี่ไปกรุง
มึงไปดัดจริตอีก
มาคนเดียวเลยนะ
อืมมาก่อนพี่เปา วันหนึ่ง
ลองเตรียมตัวดูสักบ่ายสองก็
ไม่ก่อนเปานู่นมาก่อนพี่เปาวันหนึ่ง
มันอยู่ไกล
บ่ายสองก็ลงมาเตอะ
อุดรแค่นี้นะ
อืม
เอาบ่ายสองว่ากันเนาะ
อันนี้มันอยู่เหนือมันตู้หนึ่งเนาะ แล้วมึงนั่งมาจากไหนดีมึงลงไหน
น่านลงกรุงเทพลงกรุงเทพต่อ ตรงมานี่เลย
หนูว่าสุราษฎร์มาจากขอนแก่นไกลนะ
อืม เนาะไปเรื่อย
เออไกลสิข้างล่างอ่ะ
พี่โจ้ไง
โจ้กัน เอาเท่าไหร่ดีมทั้งหมด
เพิ่งขึ้นเครื่องมาเลยนะ
พันหนึ่งพันสอง
แต่ขึ้นรถตู้ก็ได้แต่ว่าต้อง
ประมาณ
เนาะ
หกร้อยประมาณสองรอบสามรอบ
นานอ่ะนานมากอ่ะ
สองรอบแล้วโดนค่าวินอีกสามร้อย
พ่อเจือสวัสดีค่ะพ่อหัก
อร่อยไหม
ของผมไม่ถึงห้าร้อย
ก็อุดรนี่หนึ่ง
พี่บีถาม
มาค่ะพี่
พี่บีถามว่าอร่อยไหมคะ
นี่เปาแกล้งหมูหวานยังไม่เคยเนาะ
พี่บีถามว่าอร่อย
อร่อยค่ะแต่ผมชูรสต่อไปเลย
ไม่ค่ะเออ
น้องถามว่า
กับพี่วีไปเลยเติ้ล
ไม่ทำอะไรเลย
น้องถาม
พักแม่
ไม่โดนค่ะพี่ปอน่ารัก
แม่
พักค่ะ
มาก
เป็นพ่อ
โอ้
อ่ะ
เฮ้ยหวานหลบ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 
ตำนาน
น้องถามว่าอร่อยไหมพี่เจ
มานั่งกับแฟนหนุ่ม
ดูนะครับ
เอาเดี๋ยวคนนั้นก็หึงหรอก
ความรักจะควรมีสองคนเท่านั้น
ถ้าไม่อยู่สะอาดทำอะไรก็ได้
อืมดีเลยเดี๋ยวดีไหมนะ
แรงมาก
ความรักควรมีสองคน
อืม
มีสิบคนก็ได้เนาะพี่หมูหวานเนาะ
โอ้
มึงตักแต่ไอ้นี่มาเนาะบวบมาเนาะ
อร่อยไหมคะที่รัก
ไหน
อืมแล้วก็ไม่กิน
ร้อนเหรอคะ
อืม
ไม่กินก็
เอาร้อนเออเนี่ย
แต่วัวมาแล้วก็ไม่กิน
ไม่ขี้เกียจคนไงไม่เกียจคนคนมันอันนี้ต่อแถวเยอะ
ไม่เปิดพัดลมให้แฟนเลย
เหรอ
เกรงใจเขา
มันไม่มีหมูเลยนะอีหรอ
ตั้งใจกินข้าวนะ
อืมไม่มีหมูเลย
มีแต่ไข่
อืม
ไม่มีหมูเลย
แต่พี่หมูหวานเขาชอบกินยา
ว้ายแรงจังจังเลย แล้วมึงก็ไม่กินบวบตักมา
มึงก็ต้องคัดคัดหมูมาถ้ามึงไม่กินมึงก็ตักมาทำไมมึงมีแอปอยู่แล้วก็
ไม่รู้ โมโห
โห
เลือกหมูแค่นั้นแหละ
มันเยอะนะเนี่ยในเนี้ย เนี่ยอันนี้จานนี้เขาตักเขาเลือกแต่หมูมา
หลบบวบยังเจอบวบ
อืม
หลบบวบยังเจอบวบ
นี่จะบวบเลยเนี่ย
ไม่เมื่อกี้คนมา
อืม
บวบเลยเหรอ
ต่อแถวเยอะ
อืม
บวบเลยเหรอ
มีอันเนี้ยเหลือเยอะเนี่ยอันเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอก
เต็ม
หนูยังไม่ชอบกินเลยแต่ว่าก็
เธอจับแก้วเลย
ก็กินอ่ะ ต้องกินอ่ะ เอาสองครึ่ง
อืม
เดี๋ยวบอกบ่ายสองครึ่งเหรอ
พี่เปาครับเอาโทรศัพท์มา
สองครึ่ง
อยากรู้ไหม
น้องของ
ว่าคุณว่ากี่โมงอยากรู้ไหม
ขอบคุณครับแรง
อยากรู้ไหม
อืม
ไวมากเลย
เอาดูดิ
ถามคุณรู้เนี่ย
รังมึงนะ รังมึงเลยดูอีกนะ
อ้าวก็วันเนี้ย
เออ
ไม่ได้ไม่ได้รองเท้าที่เซ็ตนะ
ก็มันได้มันได้นี่นี่มัน
หลายวันนี้
รองเท้ามาส่งเหรอ
ไม่รู้
ไม่
ยังเหลือเศษเหลือเยอะ
รองเท้าที่ยังไม่แห้งอะพี่ไม่ได้เอามาตากที่เอาไว้ตรงนี้
สวัสดีแม่เล็กค่
สวัสดี
แรงน้อย
ะ
ครับ
อย่างเงี้ย
เอฟซีหนูเข้ากลุ่มเยอะ
อืม หนึ่งสอง
อันนี้คือใครอ่ะ
พี่อาร์หรือเปล่า
แฟนคลับเดอะเบสไง
ไอ แอดมินบ้านเดอะเบสรับดิเขาเห็นปลายไงพวกพี่โจพี่พี่นิกอ่ะพี่นิกพี่โจอ่ะอันนี้พี่นิกพี่
แน่ใช่
เขาก็จะแบบว่า
โจ
add add มาหมด
พี่นิกกันอ้วน ไอปลายไปทำ อี พี กับเขาไงแล้วมันปังไงเนี่ยคนคอมเมนต์เยอะมาก
บอก
ไอดาวมหาลัยมึงอ่ะ บอกว่ามึงเล่นคือไงเล่นไงอาร์ตอะคือ เออ ไอ้ก๊อตไม่เห็นชวนไอ้ปลายอีกวันนะเพราะว่าไอ้ปลายเรื่องคือเขาหน้าไอ้ปลายบ้านนอกดีอ่ะ
อ่ะอ่ะ สรุปชมหรือด่า
สรุปรวมมึงด่าวะ
เออก็มันก็มันคือไง
ไม่มันคือ
มันคือกบฏไงไอ้พวกไอ้พวก
แบบแบบ
สีพง
อันนี้นี่คือ
นี้มันดู
สีผิว
ชมนี่คือชมชมแล้วก็หน้าตามันหนอก
ไม่มันแบบ
ไม่ไอ้พวกนี้มันดูนะ
สีผิวมันมันสีผิวแล้วมันแบบกำลังจะเป็นดาวบนกรุงเทพอะไร
เนาะมันดูบทไง ใช่ คืออย่างถ้าพี่ไปเล่นอย่างเงี้ยให้พี่ลากอีอาร์ตมาพี่ก็ดูไม่คือถูกไหมล่ะเพราะพี่ดูไฮโซดูคนกรุงเทพอ่ะแต่ปลายพอดูปลายมันดูบ้านนอกมันดูแบบตลาดล่างมันดูเกรด
อ๋อ
โอ้โห
ตกมันก็เลยคือ
แรง
ตลาดร่างเลยเห
อ๋อ
ไม่
อ๋อ
รอ
นี่พูดถึงโจทย์นี่ไม่ได้ว่าปลายพูดถึงโจทย์ในลำเรื่องที่เขา
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องการสื่อ
อัน
ก็เลยคิดว่า
พี่ดูพี่ยังโอ้เออเลิศว่ะคนก็เลยอินตามคนคอมเมนต์สองร้อยกว่าคนดูเป็นหมื่นแล้วตอนเนี้ย
เพราะ
คนแชร์อีกหลายร้อยเลย
เพราะว่าตีโชแตก
ดูเด็เห็นยัง
ใช่
ก็ฟิลสไปไง
อืมอย่างนั้นน่ะแต่ปานเป็นหญิงแท้เข้าใจไหมล่ะพอมันเล่นแล้วมันจะธรรมชาติไงกระเทยมันจะดูกระดิกดูกลึงไปหน่อยใช่ไหมล่ะ
นายพี่ป๊อกบอก น้องปายร้องเพลงเพราะนะจะตามไปเป็น
ดูเยอะ
เอฟ ซี
อืม
ขอบคุณค่ะ
ก็เธอมันจากดูจริตไง
ใช่ เนี่ย อี พี นะถือว่ามันประสบความสำเร็จเนาะคนดูก็ทำดู
ตอนเย็นมีถ่ายอีก อี พี สาม รอติดตามนะ
เนื้อเรื่องประมาณไหน
แบบนี้แหละ ต่อจาก อี พี สอง มันกว่าเดิมอีก
ไวเนาะ อืม ถ้าคนตัดต่อจริงๆมันจะเลิศ งั้นเถอะ
ขำตัวเองมากเลยนะขำไม่ตรง
เนื้อของเรา
หยุดหยุดหยุดไอ้ที่มึงเปิดมาเนี่ยมีเย็นบ้างไหม
อ๋อ
เหมือนอีเมลอะอีเมลก็ตัดต่อเลิศ
พัดลม อืม
มันต้องคนตัดต่อเลิศเลิศ มันถึงจะมัน
คนดูคนเยอะ
สวัสดีครับใช่
สวัสดีค่ะ
ทีมจัดการเลยนะ
มันเดิน
อะไร
ต้น
เฮ้ย
ไหนไม่เห็นเพื่อน
ใช่
นี่ไง
อุ้ย
นี่ไง
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำเธอเนี่ยน้ำเอง
เอาแล้วเอามาซื้อกางเกงใส่ซ้ำมา
ก็เธอจะเซ็นเขาอะ
ตายแล้วไปล้างจานเลยวันนี้ล้างบ้างเถอะ
เออก็เซ็นใส่เขา
ล้างอะไรอะเขาก็เขาก็มาให้
ง่อย ง่อยจะแดกแล้ว
โอ๊ย
กินแล้วไหมเขาจานมันก็ต้องเป็นหน้าที่อย่าง
โอ๊ย เฮ้ย
กดวี
นี้แล้วไหม
ไอ พีจอดูค่
พอแล้ว
นี่เอาจานเดินมาให้เธอไปล้าง
ะ
พอแล้ว
เขาก็จานมาเก็บ
โอโอเค
โอ๊ย
ก็ประเทศเหมือนกันไหมมันเป็นหน้าที่อย่างนี้อยู่แล้วไหมแกจะต้องให้นี่เอามาให้นี่เอาไปล้างให้นี่เอาไปเก็บแล้วเธอทำอะไร
มันจบละ
มันจบอะไร
หอมแก้ม
แก้มก้นเหรอเติ้ล
อืม ครับหอมไปเลย พี่กี้ก็ตดเลย
สดเลยใช่ไหม
ใช่
จริงแล้วอยู่ที่บ้านเขาเป็นอย่างนี้เขา
สวัสดีน้องปาย
เฮ้ย
เขาคิดบุ๊กไปอย่างนั้นแหละ
พ่อสมบัติ
อ๋อ
คิดบุ๊กแอดมิน
อ๋อจำได้ค่ะสวัสดีคุณพ่อสมบัติด้วยนะคะสวัสดี
จริงๆแล้ววิ่งสะบัด
วิ่งสุด
พักก่อน
คอยดูให้ด้วยนะเออ
จำได้ค่ะพ่อจำได้
อย่ามาฉีดยาคนอื่นเขานะ
สวัสดีครับ
เอาหน่อยนะเอาหน่อย
ไหนว่างล้าง
เฮ้ยจะไปล้าง
ไปล้างจาน
จะไปตักน้ำอุ้ยโจมันส่งมาส่งเขา เดี๋ยวคนเขาเอาไปด่า
เดี๋ยวหนูไปล้างให้
เขาเรียกหยอกอะเติ้ลเนาะ
แม่พี่ไปล้าง
ไม่ไม่หยอกหรอก
เขาเรียกหยอก
นี่
ผมก็อยู่นะ
ล้อ หยอกล้อกัน
พี่เบส
พี่เบสอยู่ใส่
อยู่ไหน
พี่เบสอยู่ไหน
<laughs> ต้องมาดูแล้ว นั่งอยู่ไหนก่อน เห็นพี่ก๊อตเดินออกไปไม่รู้นั่งอยู่ไหน แต่ไม่นั่งอยู่นี่หรอ
พี่เบสอยู่ใส่
ฟังไงครับพี่
มันก็คือของลูกก็มีที่ เรากินข้าวหมดนะคะทุกคนเราไม่ได้เราไม่ได้เหลือกินนะคะ
อย่าลืมติดตาม ดาวมหาลัย อี พี สามด้วยนะคะมี อี พี สามอีกนะ อี พี สองไปแล้ว อี พี สามจะตามมา
สองโมงครึ่งเลิกวันนี้สองโมงครึ่ง
ไปบ้านพักสอนอเลย
เราจะไป
อ่าพี่ไปร้านอยู่นี่แหละ อะไรอยู่นี่แหละ แม่แม่กำลังจะคุยกับหนู
ต้นไปไหนต่อ
อร่อยไหม
นอนเหรอ
ไม่ครับ
นอนเหรอ
ใครหน่อย
ต้นแล้วก็
ใช่
ติดรอติดตามชมนะคะ
นอนค่ะ
อี พี สาม
สองคนเหรอ
ดาวมหาลัยนะคะ
ห้อง ห้องผม
ชั้นบนเหรอ
ใช่ครับ
เมื่อเดินมาอยู่ชั้นบนนะ
ขอบคุณยอดวิวที่ดีด้วย
ทำไมมันไม่เรียนกับหอหญิงวะหอหญิงอ่ะ
มันกว่าเดิมสนุกกว่าเดิมด้วย
มันอยู่ข้างล่างห้องอื่นของหอมันอยู่ห้อง
ติดตามติดตาม
อันนี้อยู่ข้างบนใช่ไหม มันได้ไม่เหมือนกันนะหอชายอ่ะ
ไม่ชอบกลิ่นไม่อร่อยอ่ะ ไม่
เพื่อสับปะรดอร่อยกว่า
หนูไม่กินเลยนะ กินแต่อะไรวะที่มันเป็น
สับปะรดอร่อยกว่าอืม
ใช่
อร่อยเยอะ
โอ้นี่น่ากินนะพี่
หนูกินจน
ชาบูเหรอ
เขากินจนฟันผุอ่ะ
ไม่มันตัวอ้วนเลย
เหรอ
ของหนูน่ะ
มันตัวอ้วนเลย
เนอะ
อืมหวาน
อันนี้มันมันหมูติดหนังอย่างเงี้ย
เนื้อ
ผู้กำกับก็คือ
เป็นเนื้อเหรอ
นี่แหละ พี่เดอะเบสกับพี่ก๊อต ไปร้านค้าไหม
อืม
ร้านถูกดี ว่าจะชวนพี่โจไปเพราะไปซื้อของ
ตัวไหน
หึ
ตัวไหนตัวอ้วนเหรอ
อันนี้จานอันนี้จานใครวะ
โจสุรัตน์เหรอ
ใช่
อันนี้จาน
เอาไปเถอะไม่มีใครก็
อันนี้ช้อน ช้อน
รวบไปเลย
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะสวัสดีที่เข้ามา
เดี๋ยวมันก็หายไปเรื่อย
อ่า บีน
ห้องของหาย
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ๆอืม ใครก็ส่งมาให้กันแดดเหรอ
ดังทำได้หรือยังนะคะ
เขาส่งอะไรมาไม่รู้เลย
เคย แล้วเมื่อวานได้อะไรมาที่รีวิว
เมื่อวานได้ขนม
ขนมเหรอไม่อีกวันนึงอ่ะมันเหมือนกันแดดด้วยเหมือนของอะไรอ่ะ
เมื่อวานมีกันแดดแล้วก็ขนม
ชื่อแล้วนะ น้องไปเป็นเพื่อน
เอ้า
เหรอ
เอา
กันแดดหน้าด้วยกันแดดอะไร
จะเอาหน้าบ้าน
กันแดด
พี่สาว
เห็นทาเลยไม่
ไม่เอา
พี่สาวมาดู
ทาหรอ
อ่าแล้ว
สวัสดีครับสวัสดี
ทาเยอะ
เร็ว
พี่สาวน้องปายด้วยนะครับ
ทาเยอะมัน มันมันวอกขนาดผมทานิดเดียวเขายังว่าวอก
ให้ส่งมาให้เราด้วย
ที่บ้านเขาเออบ้านเขา
เหรอ
สวัสดีพี่จีนะครับ คนแพร่
ฮะ
คนแพร่พี่สาว
เต้นรหัสสองตัวเลย
สวัสดีค่ะ
เออเต้นก็ติดความบนอยู่นะ
กินข้าวกาผัดบวบครับแล้วก็
มีฟรีหรือเปล่า
ในครัวย่ายำปลากระป๋องครับ
อ่า